วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย นะที่ทางเจ้าภาพนะได้แล้วก็ญาติพี่น้อง ได้ทำบุญอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ คุณเจาวลิตยามดีนะ ซึ่งเป็นลูกชายได้ นะจากโลกนี้ไป ก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของญาติหลังจาก สมาชิกในครอบครัวนะได้จากโลกนี้ไป ก็ได้บำเพ็ญกุศลตั้งแต่วันแรกสวดอภิธรรม จนถึงวันตักบาตรวันนี้เป็นวันสุดท้ายก็ถือว่า เราได้ทำหน้าที่ของญาติอย่างสมบูรณ์อย่างเต็มกำลัง เท่าที่เราทำได้นะนี่คือ ก็อาศัยความ ร่วมด้วยช่วยกันของญาติพี่น้องทุกๆฝ่ายนะทางไกลทางไกลได้มาช่วยกันก็ทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะอันนี้คือการทำแบบเรียบง่ายนะ การทำงานบุญอุทิศนั้นเป็นงานที่เจ้าภาพไม่ได้เตรียมล่วงหน้าไม่ได้ นะคิดไว้ล่วงหน้าเป็น งานกระทำแบบนะด่วน ฉะนั้นงานที่ทำด่วนเนี่ยจะให้สมบูรณ์ทุกอย่างเนี่ยยากมากนะเพราะว่าต้องอาศัยหลายๆคนช่วยกันนะที่จะทำให้งานสำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วนะให้เราสบายใจอย่างน้อยบุญกุศลนี้ก็จะเป็นเสบียง นะที่จะนะส่งให้ผู้ตายคือคุณเจาวลิตยามดีนั้นนะจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีงามนะ หลังจากอยู่ใน โลกมนุษย์ก็หลายปีนะก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของนะตัวเองนั่นแหละนะเรามีเวลาไม่เท่ากันคนเราเกิดมาแล้วบางคนก็อายุสั้นบางคนก็อายุยาวนะมันแล้วแต่ หลายๆอย่างนะเราก็บริหารจัดการชีวิตของเราให้ดี นะทุกคนก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละพอถึงเวลาก็ต้องไป ฉะนั้นเราก็พยายามอย่าประมาทในชีวิตนะ เรามาเห็นแล้วชีวิตของเรามันมีความตายเป็นที่สุดเรียกว่ามรณานุสติหรือว่ามรณสติ ระลึกถึงความตายอยู่เป็นประจำจะทำให้จิตของเรามันตื่นตัว นะคนเราถ้าไม่คิดถึงความตายเลยก็ประมาทนะคิดว่าอยู่ไปก็คงจะยังไม่ตายง่ายมากก็เลยไม่รีบขวนขวาย ในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรม แต่ถ้าเรา ลึกอยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันนะก็จะทำให้เรามีความกระตือรือร้นมากนะในการทำงานแต่ละครั้งนะจะต้องทำแข่งกับเวลา นะถ้าเราทำอย่างนี้ได้ถึงเราจะมีชีวิตอยู่เพียงแค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็ดีกว่าคนที่มีชีวิตอยู่เป็นร้อยปี ที่อยู่ด้วยความประมาทนะสุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพได้ทำตั้งแต่ในวันแรกจนถึงวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งให้ดวงวิญญาณของคุณเจาวลิตยามดีตลอดถึง วิญญาณของบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายเทวดารักษ์ทั้งหลาย จงได้มาอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ